สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้เว็บ histopath.vetku.ac.th นะคะ ซึ่งมันจะเป็น digital microscope นะคะ ซึ่งเราจะสามารถใช้ดูสไลด์แบบ virtual หรือว่าดูจาก iPad มือถือหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราสามารถ access เข้าเบราว์เซอร์แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ โดยเบราว์เซอร์ที่แนะนำก็จะเป็น Firefox เพราะว่า Firefox เนี่ยยังสามารถใช้ได้ในตอนนี้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็พิมพ์เลยค่ะ histopad.vetku.ac.th นะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะติดนิดนึงเรื่องความ security นะคะ เราก็กด advanced แล้วก็กด visit anyway จากนั้นนะคะก็คือ
ใส่รหัสตามวิชาที่อาจารย์ได้แจ้งนิสิตนะคะสำหรับ Histo 1 Histo 2 แล้วก็ Pathology นะคะ
Database เนี่ยนะคะ กดเลือก VS 1201 แล้วก็ login นะคะ จากนั้นพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าจอที่มีโฟลเดอร์ต่างๆ เรื่องกด Anatomy นะคะ Histo 1 ก็จะเป็นวิชาของเรานะคะ โดยเว็บไซต์นี้ก็คือจะใช้ได้ตั้งแต่ Histo 1 Histo 2 ไปจนถึงวิชา Pathology เลยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมีการแบ่งเป็นโฟลเดอร์ต่างๆนะคะ ตามบทเรียนของเรา เดี๋ยวพี่ดูอันแรกนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่น Animal Cell นะคะ ให้ดู มันก็จะมีตัวสไลด์ที่เราใช้เรียนนะคะ ทุกสไลด์เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ back กลับไปเรากดตรง Histo 1นะคะ เราก็จะไปดูบทอื่น แล้วมันก็จะมีสไลด์ต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ ของแต่ละบทให้เราดูนะคะสมมติเริ่มจากตัว Animal Cell กันก่อน สมมติ Animal Cell เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าสมมติพี่เลือกขึ้นมา 1 อัน Adrenal Gland นะคะ ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการโหลดนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวแท็บเล็ตของเราว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยแรงขนาดไหนอาจจะอืดอาจจะเต็มก็จะใช้เวลาโหลด หรือถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้แบบภาพมันโหลดช้าแต่เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะคะ โดยองค์ประกอบรวมๆภาพรวมเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าจะเป็นหน้าจอที่เราจะเห็นภาพชิ้นใหญ่นะคะสามารถใช้นิ้วเนี่ยเลื่อนได้เลย แล้วก็เป็นจอเล็กเป็น Navigator นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีส่วนของฟังก์ชันการปรับแสงนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเหมือน Navigator ที่แบบเราสามารถหมุนสไลด์เนี่ยตรงนี้ได้ หรือจะใช้เป็นนิ้วก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ซีเรียส โดยที่เราเอาลาก สมมติเราต้องการนี้ เราก็เอามาหมุน แล้วก็ลากไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ากดอย่างนี้ มันก็จะหมุนให้เองนะคะ ได้ ปุ๊บแล้วก็จะมีแต่อันนี้เราใช้นิ้วเราเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะหมุนตามนี้ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของหัว ตัวเลนส์นะคะ ก็คือจะมีตั้งแต่หัวเล็กสุดก็จะซูมเล็กสุดกับหัวใหญ่สุดก็คือจะเป็นหัว 40x นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบภาพละเอียด ซึ่งตอนที่มันโหลดเนี่ย ถ้าสมมติว่าเน็ตไม่ดี ขนาดนั้น หรือว่าตัว iPad เราไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ มันก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ซึ่งจากตรงเนี้ยเราก็คือใช้นิ้วเราเนี่ยนะคะ zoom in zoom out ได้ตามปกติเลย นะคะ ส่วนฟังก์ชันตรงนี้จะเป็น alternate เนี่ย ซึ่งก็มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้เป็น information ของรูปนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือจะให้เห็นนะคะว่าเอ้ย อันเนี้ยปกติบางทีเขาแบบถ่ายซ้อนๆหลายหลาย layer นะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวขยายแบบเต็มจอนะคะ ถ้าสมมติว่ามันขยายเต็มจอแล้วเราต้องการเอาแบบตัวฟังก์ชันด้านข้างคืนเนี่ย ให้ใช้นิ้วเนี่ยเคาะจอ2ครั้งมันจะกลับมานะคะ สมมุติว่า อันนี้พี่เดี๋ยวพี่จะ ต้องการขยับเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเป็นหัวใหญ่เนี่ย เราอาจจะใช้นิ้วอะจับไอตัว สีเหลืองเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ขยับมันก็จะเร็วกว่า สมมติพี่ต้องการดูซูมเยอะกว่าแบบปกติที่อันเนี้ยมันก็จะสามารถ digital zoom ได้ แต่มันก็อาจจะไม่ชัด เท่าไหร่นะคะ สมมติพี่แบบเดี๋ยวเราเรียนเรื่องเซลล์ใช่ไหมเราต้องการดูเซลล์ตัวเนี้ย มันก็จะรอแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะได้ค่อนข้างดี นะคะ สมมติพี่ต้องการถ่ายรูปนี้เก็บไว้นะคะ พี่ก็กดถ่าย แล้วมันก็จะขึ้นให้ save ใช่ไหมคะ พอขึ้น save ปุ๊บ ตรงเนี้ยตรงหัวข้างบนเนี้ยมันจะเปลี่ยน จากที่ตอนแรกเนี่ย ถ้าสมมติเมื่อกี้พี่กดรูปเนี้ย เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ถูกไหม แต่เมื่อกี้พอพี่กดถ่ายรูปอ่ะ กดมาดูตรงนี้ พอพี่กดถ่ายรูปปุ๊บ กด save ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยน มันจะไม่ใช่ตัวเว็บละ วิธีการ save รูปเนี่ยพอเรากดปุ๊บเราแตะที่หน้าจอตรงเนี้ย มันจะขึ้นมาว่าให้เรากด save รูปเนี้ยไปที่ photo นะคะ แล้วรูปนี้มันก็จะไปอยู่ใน photo ของเราแบบนี้นะคะ ซึ่งจะได้ความคมชัดเนี่ย ดีกว่าการที่เราจะ ใช้วิธี crop หน้าจอหมายถึงว่ากดหน้าจอที่แบบเป็นการ save อย่างเงี้ย ที่เรา save ปกติโดยใช้ไอตัว touch ตรงนี้นะคะ เราก็กลับมานะคะ ตรงนี้ ปุ๊บ สมมุติว่าตัวเนี้ย เราต้องการดูหลาย ๆ อันเนี่ยมันจะยังทำไม่ได้ มันจะเปลี่ยนไปเองถ้าเรากดเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตการแบบปรับแสงให้ดูอย่างสไลด์นี้นะคะ ถ้าสมมติเรารู้สึกว่ามันดูซีดเกินไปเนี่ยเราสามารถกด ปรับแสงปรับสีเนี่ยได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าเราเอ้ยไม่พอใจเรากดกลับไปอย่างเงี้ยก็จะได้นะคะสมมุติว่า พี่รู้สึกว่าเราเห็นไหมคะแป๊บหนึ่งปุ๊บเอ้ย อันนี้เอากลับหายไป ต้องการปุ๊บพี่รู้สึกว่าแต่ตรงนี้ถ้าสมมติมันเห็นมันมัวเงี้ยบางทีมันเกิดจากขั้นตอนการสแกนสไลด์นะคะ สมมติพี่รู้สึกว่าตรงนี้ม่วงมันไม่สวยเลย พี่ก็อาจจะแบบเอ้ยปรับให้มันชมพูขึ้นหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยพอเราปรับชมพูขึ้นเอ้ยเราชอบจังเลยเราถ่ายรูปเห็นไหมคะมันจะเป็นรูปตามที่เราอ่ะอันนี้ไว้แล้วเราก็ save photo นะคะโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะคะของตัวเว็บ Histopath นะคะซึ่งเวลาที่เราต้องการถ่ายรูปสไลด์เพื่อเอาไว้ทบทวน หรือว่าต้องการที่จะไปทบทวนที่บ้านนะคะก็คือสามารถใช้เว็บนี้ได้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็รูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็คุณภาพค่อนข้างดีแล้วเราสามารถที่จะพอเราถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยนะคะเป็นสมมติเป็นรูปที่เราต้องการเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เขียนหรือว่าทำอะไรกับมันก็ได้แล้วนะคะก็คือจะเอาไป label อันนี้ว่าอะไรตัวนี้คือ adrenal gland อะไรเงี้ยเราก็ทำได้หมดแล้วเราก็สามารถไป take note ได้นะคะค่อนข้างสะดวกแล้วก็ดีมากๆสนับสนุนให้นิสิตทุกคนเนี่ยพยายามใช้นะคะขอบคุณค่ะ